นี่คือไม่ได้เราเอาออกนะครับ ชื่อที่หนึ่งคือเน็ตไปเลยเน็ต
ทุกคนก็จะเฮกัน
ทุกคนจะเรียกเน็ตไม่มีทางครับ ผมเชื่อมั่น พี่ผ้าครับ เฮ้ยนิวครับนิวนิว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ปากดีเงี้ยโดนเลยครับโดน อุ้ยอุ้ยชื่อที่ออกครับ
ชื่อแรกครับ
เปิดซูมครับ
ชื่อแรกครับ
ชื่ออะไรครับ
อะไรนะครับอะไรนะ
พาดวัตลีนครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
นี่พาดวัตลีนครับโดนออกคนแรก
เฮ้ยซูมหน่อยซูมหน่อยซูมหน่อย
นี่ครับพาดวัตลีน
พลาดไปแล้วครับพลาดไปแล้ว
พลาดแล้วพลาดแล้ว
คนแรก
เอ้ย
คนแรก
มามาเน็ตมาเน็ต หางครับตะพัดเอาคืน
เอาคืนครับเอาคืน
เอาไปเลย
เน็ตเอาไปเลย
ครับตอนเน้นไม่มีอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
โชว์ให้กล้องหน่อยครับโชว์ให้กล้องหน่อยครับ
การครับ
การ
นี่ครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อยต่อยทีนึงต่อย
นี่ครับ การนะครับการ
การครับ
เอ๊ะ
นี่ครับ
เอ๊ะ
หน้าเฮจับออก
จับออกไปจับออกอ้าวจับออกไป
คนต่อไปคุณอยากลากใครลงไปด้วย
กี่คนวะมีกี่คนพี่
เน็ตนารูโตะครับ
ครับโอ้
ไม่รวมพี่เน็ต ไม่รวมพี่เดชเอ้ยไม่รวมพี่เอ
คุณคิดว่าคุณจะได้เหรอครับ ดูมันดูมัน
ปัญหาเยอะปัญหาเยอะ
ปัญหาเยอะ
ไม่ก็
เร็ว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 จะกลับบ้านเดี๋ยวกลับไม่ได้
เดี๋ยว
ลูกเมียตาม เดครับ
โอเค
การ
กลับไป
อยากอะไรเนี่ย
สองมือสองมือสองมือ
เดเน็ต อย่านะ อย่านะ
จะได้
อย่านะ อย่าเน็ตนะ
เดแล้วก็เน็ต
ไม่ดีหรอก
เห็นไหม
เมล
เมล
อ่า
ไปเอ้ยอยู่นี่ ไปครับผู้ที่ห่างหายจากวงการไปนานบัดนี้เขามาพร้อมกับรูปร่างอันผอมเพรียว เนื่องจากออกกำลังกายทุกวัน
ต่อครับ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 
ใบต่อไปคุณเลือก
แล้วก็เป็นเน็ตนารูโตะ
คัดออกนะคัดออก
คัดออกครับคัดออกครับคัดออก
คัดออกครับคัดออก
เน็ต
นิว
ไปเดียวไปเดียวไปเดียว
เน็ต เน็ต
โอ้พี่เปลี่ยน
เน็ต
นิว
มีแต่คนเชียร์ท่าน
เน็ต
นิว
ประธาน
เน็ตเน็ต
นิว
เน็ต
มีน เอ้ย คนคนถ่ายครับหัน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 กล้องหันกล้อง
คนถ่ายคนถ่ายคนถ่ายไปแล้ว ถ่ายโดนแล้วครับ
จัดการนะครับจัดการ
เดี๋ยวนะนี่ครับ คนนี้ครับ ขอดูอีกชัดๆครับ ดูชัดอ้าวมีนะครับ ดูชัดๆนี่คนนี้เอง
อ้าวครับต่อครับต่อครับ
อ่าหมุนหมุนหมุนกลับไปกลับไป
นะครับ
กลับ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 
จับออกลายต่อไป ชื่อที่ออกนิว นิวจริงๆด้วย
ได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวสองคนเหลือเน็ตกับ
อ๋อไม่ต้องห่วงเน็ตไม่ต้องห่วงไม่
นี่
เฮ้ย
ต้องห่วงเน็ตไม่มีอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว คราวที่แล้วคนนี้ได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
คุณได้อะไรไปครับตอนนั้น
ได้อะไรฮะ
ได้เลยครับ
ตลับอะไรครับ
สำหรับยุกิ
โอ้โห
เฮ้ย
เอาอีกรอบบ่
ใช่
เดี๋ยวนิวจับครับ
จับนี่คืออะไรจับนี่คืออะไร
มามาถ่ายให้
จับนี่คือ
โทษนะครับ
เดี๋ยวมันเหลือต่อเนี่ยไม่มีเน็ตเหรอ
ถูกต้อง
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เอาแล้วเหลือใครอะใคร
ก็เหลือนี่ไงสองคน
อ่าจบ
สองคนสองคนหรือสองคน
อ่าเอ้า
เชียร์ท่านตาย
ที่หนึ่งออกไปตั้งแต่แรกแล้ว
ชนชน
ใช่ครับรอบครับ
เอา
ไปไปไปมันแค่มันแค่นี่
มันเป็นอย่างนี้แล้ว
นี่
แค่กระป๋องนี้
ไม่มันแค่กระป๋องนี่เองเว้ยมันไม่ต้องขนาดนั้นแค่กระป๋องนี่ไม่เดียวแค่กระป๋อง
เฮ้ยเขาของสปอนเซอร์
ไม่ไอ้นั่นไอ้นั่นเดี๋ยวให้ถ่าย มันมีของรางวัลที่เน็ตครั้งที่แล้วยังไม่ได้
อ้าวพอค่ะเดี๋ยวเลือกอ่ะ
เอา
มือมือนี้ไม่เอานะ
เลขที่ออกระหว่างพี่ปุ๊กกับคนนี้ตัวพี่นะครับ
ครับพี่โฟครับ
นี่พี่ปุ๊กนะครับอันนี้เคยได้ของไปแล้วครั้งหนึ่งดูดิเขาจะได้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่
อันนี้คือได้ใช่ไหมอันนี้คือได้นะ
อันนี้คือได้ครับ
ดวงในชีวิต
โชว์กล้องครับโชว์กล้องโชว์กล้อง
เลขที่ออก
ไม่รู้ดิ
สละอะไรครับสละอะไรสละอะไร เดี๋ยวให้ดูครับอะไรเนี่ย เอ
เอ็ม ยู หมู
เอ็ม ยู หมูครับ อันนี้มัน ดับเบิลยู นะครับ
อ่ะครับครับ
อ่าฮะ
เท่านั้นแหละครับเฮ้ย
เอาอีก
จบ
เดี๋ยว
แล้ว
มางานนี้ไม่กะอะไรเลยใช่ไหม
จับฉลากได้อย่างเดียว
คือรอจับฉลากได้อย่างเดียวเลยใช่ไหม
เอาไปเอาไป
เอ้าเดี๋ยวคุณถามหน่อยทำไมไม่มีชื่อกู
ฮะเขาหมั่นไส้มึง เอาคุณรู้ทุกคนหมั่นไส้มึง
ไม่พี่ถ้ามันโดนจับกลางออกอ่ะมันจะหมั่นไส้
เฮ้ย
เอาเหรอ
เออมันจะมันกว่านี้
มึงดูดิ
แล้วไหวไหม
มึงดูดินี่นี่มึงดูเขาเชียร์เน็ตเน็ตเน็ต มันมันจะไม่ใส่โอ้โหหมดมันเลย
เออ ถ้าถ้ามันโดนถ้ามันโดนถ้ามันโดนกลางอย่างนี้มันจะมา
ความมันหมด หมด หมดกันหมดหมด
เอ้
อะไรเนี่ยโอ้โห
ได้กลับบ้านอ่ะ เด็ก
อันนี้ผ้าเรา
ไม่มอบเหรอไม่มอบเหรอ
ผ้า
ตัดกล้องแล้วนะครับ